สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญทางทหารของไทย ที่มีชื่อว่า ปฏิบัติการจักรพงษ์ภูวนาถ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง ในบริบทของความขัดแย้งชายแดน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงที่มา ความสำคัญ และหลักการปฏิบัติการนี้กันครับ ชื่อจักรพงษ์ภูวนาถมาจากพระนามของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งทรงเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารไทย และได้รับฉายาว่า พระบิดาแห่งการทหารบกไทยสมัยใหม่ ท่านทรงวางรากฐานการพัฒนากองทัพบกให้มีความทันสมัยและเป็นระบบ ส่วนปฏิบัติการจักรพงษ์ภูวนาถนั้น ไม่ได้หมายถึงการปฏิบัติการเพียงครั้งเดียวในอดีต แต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่กองทัพไทยใช้ในการรับมือสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีภัยคุกคามต่ออธิปไตยของชาติ แผนนี้ถูกนำมาใช้และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในช่วงความขัดแย้งบริเวณเขาพระวิหารเมื่อปี 2554 ปฏิบัติการจักรพงษ์ภูวนาถมีหลักการสำคัญที่เน้นการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง ไม่ได้มุ่งเน้นการใช้กำลังในทันที แต่เป็นแผนที่มีแบบแผนและขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสียหายให้มากที่สุด โดยทั่วไปแล้วแผนนี้จะครอบคลุมถึง 1. การเตรียมความพร้อม ตั้งแต่การสั่งการ การเตรียมกำลังพล ไปจนถึงการประสานงานด้านข่าวกรอง เพื่อรวบรวมข้อมูลและประเมินสถานการณ์ภัยคุกคาม 2. การตอบโต้เมื่อเกิดเหตุการณ์ ซึ่งจะดำเนินการตามกรอบและกลไกที่เหมาะสม ไม่ได้เป็นการใช้กำลังอย่างรุนแรงทันที แต่พร้อมที่จะตอบโต้หากมีความจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ 3. การป้องกันประเทศ หากการตอบโต้เบื้องต้นไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ อาจนำไปสู่การระดมสรรพกำลังทั้งหมดในการป้องกันประเทศ ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของแผน กล่าวโดยสรุป ปฏิบัติการจักรพงษ์ภูวนาถคือแผนยุทธศาสตร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ด้วยการใช้กลไกที่เหมาะสมและเป็นระบบ โดยเน้นการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง และพร้อมที่จะยกระดับการดำเนินการหากสถานการณ์จำเป็น ซึ่งแสดงถึงความพร้อมและแสนยานุภาพของกองทัพไทยในการรักษาความมั่นคงของประเทศ แม้จะเป็นแผนที่มีมานาน แต่ปฏิบัติการจักรพงษ์ภูวนาถยังคงมีความสำคัญและถูกกล่าวถึงอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน แสดงให้เห็นถึงหลักคิดด้านความมั่นคงที่สืบทอดกันมา และความพร้อมของกองทัพในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยครับ ตัวผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยและทหารทุกนายด้วยนะครับ